สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็ขึ้น feed ของ หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment ค่ะ ช่วงนี้เฉิงเหล่ยเองนะคะก็เป็นดาราชายซึ่งเรียกได้ว่าฮอตฮิตมากเลยค่ะ ก็อยู่บนหน้าจอให้พวกเราดูกันติดๆกันเลยนะคะสองเดือนก็ว่ากันไปค่ะ ส่วนผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะคะ ดาราดาวรุ่งค่ะ คุณหวังอิงลู่นะคะ ก็เป็นดาราสาวซึ่งมีผลงานก็ออกมาติดๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวาสนาของปลาเค็มเออมีก่อนหน้านี้ด้วยเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะแอดวานลืมชื่อไป <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้าวาสนาของปลาเค็ม จากนั้นก็มาเป็น สิบสอง ฉบับ โอ้โห บอกได้เลย ฝีมือไม่ธรรมดาเนาะ ก็ต้องชื่นชมหวังอิงลู่ในเรื่อง สิบสอง ฉบับเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อความเขียนไว้ว่าอย่างไรนะคะ เนื้อความข่าวของวันที่ แปด กันยายนค่ะเพื่อนๆสองดาราที่โด่งดังที่สุดในช่วงนี้นะ ก็คงต้องยกให้เฉิงเหล่ยแล้วก็หวังอิงลู่ค่ะ ทั้งคู่นั้นเล่นละครแล้วก็ on air มาอย่างต่อเนื่องเลยโดยไม่หยุดหย่อนนะคะ โดยเฉพาะทางด้านเฉิงเหล่ยนั้น ตอนนี้ไม่ได้หยุดพักเลยค่ะ เฉิงเหล่ยทำงานหนักมากนะคะ แต่ว่าละครที่สต็อกเอาไว้ก็เพิ่งมาได้ on air เพียงแค่ในช่วงเนี้ย สองสาม เดือนนี้เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหนือสมรภูมิตามมาด้วยนะคะ ปีศาจราตรีแล้วก็ตามมาด้วยติดๆล่องลอยในความทรงจำค่ะ ก็อย่างในเรื่องที่เป็นเหนือสมรภูมิกับเรื่องปีศาจราตรีนั้นเขาบอกว่านะคะ ตามเนื้อข่าวบอกว่ามีความคล้ายคลึงกันเกินไป เพราะว่าพล็อตเรื่องคือนางเอกนั้นเป็นแม่ทัพหญิงทั้งคู่เลยนะคะ แถมยังเป็นละครแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์เหมือนกันอีกต่างหากค่ะ เฉิงเหล่ยเองก็ยุ่งมากในช่วงนี้นะคะ นอกจากจะต้องถ่ายซีรีส์แล้ว ก็ยังจะต้องจัดสรรเวลามาโปรโมทละครนะคะ ทั้งสองเรื่องนี้ด้วยค่ะโดยที่แทบจะออกสลับกันเลยเนาะ สลับกันในการที่จะไปโปรโมทละครเลยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าตามความคิดเห็นของบล็อกเกอร์นักข่าวท่านนี้เขาบอกว่าทั้งเรื่องเหนือสมรภูมิแล้วก็เรื่องปีศาจราตรีนั้นก็อยู่ในขั้นปานกลางนะคะ คือใช้ได้นั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่า เอ่อ เรื่องเหนือสมรภูมินั้นสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้มากกว่าเรื่องปีศาจราตรีเล็กน้อยนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อข่าว แล้วก็ทั้งสองเรื่องนั้นก็จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าต่างก็เป็นความผิดของผู้เขียนบทละคร เพราะว่าพล็อตเรื่องเนี่ยมันยุ่งเหยิงไปหมดจนหลงทางไปไกลจากต้นฉบับเลยนะคะ ก็ทำให้ผู้ชมนั้นเกิดความแบบเออเหนื่อยล้าที่จะดู แล้วก็เหนือสมรภูมินะคะ จากที่เอ่อในละครจากที่ในละครมันบทมันอ่อนซอฟต์มากเกินไปนะคะ เป็นการเขียนบทขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ ก็คือไฮไลท์จากในนิยายต้นฉบับเอามาน้อยมาก ส่วนปีศาจราตรีนั้นพาทุกคนออกโน่นไปเลยนะคะ ก็คือ <laughs> ออกไปไกลนะ ไม่ใช่อ่าวไทยธรรมดาออกไปมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ไปไกลกว่าเรื่องเหนือสมรภูมิมากเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็นิสัยแล้วก็บุคลิกของตัวละครนะคะ ของทั้ง คุณเฉิงเหล่ยเองหรือว่าบทของนางเอกโจเย่เองอะไรเงี้ยก็มีความแบบแตกต่างไปตีความไม่เหมือนกับในส่วนของความแข็งแกร่งในนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะส่วนของซ่งอี้นั้นก็ต่างไปจากบทของแม่ทัพหญิงอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าเป็นในแนวของความรู้สึกของผู้หญิงซะมากกว่านะคะส่วน ซ่งอี้เองมีความอ่อนหวานส่วนโจเย่เองมีแววตาที่มุ่งมั่นนะคะสมกับการเป็นแม่ทัพมากกว่าในเรื่องจุดนี้แต่ทีนี้ถ้าเราแอดวานซ์เสริมนิดนึงคือถ้าเราไปดูในตัวของเนื้อหาของละครจริงๆเพื่อนๆจะรู้ว่าเขาในปีศาจราตรีก็คือไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้ซ่งอี้มาเป็นแม่ทัพที่มีความมีความมุ่งมั่นออกรบสุดๆอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องเก่งสุดๆไม่ใช่ซ่งอี้เป็นลักษณะของตัวละครผู้หญิงนะคะซึ่งเป็นนางเอกแบบสมัยนิยายโบราณโบราณหน่อยเพื่อนๆคือจะต้องมีฮีโร่คอยมาช่วยอยู่ตลอดเวลาเพื่อนๆเข้าใจอารมณ์นี้ใช่ไหมส่วนสำหรับในเหนือสมรภูมินั้นโจเย่นะคะคือผู้ที่สามารถออกรบได้ด้วยแบบตัวเองอ่ะก็คืออยู่ด้วยตัวเองมานานแล้วแต่ก่อนก็ไม่ได้ออกรบคือนิยายต้นฉบับเขาไม่เคยออกรบด้วยกันเลยในฐานะของแม่ทัพใหญ่สองคนนะคือบทของโจเย่กับพระเอกของพวกเรายกเว้นมีมีอยู่แค่ศึกเดียวเท่านั้นที่เป็นศึกที่แบบนางเอกของเรายังแฝงตัวอยู่ในกองทัพของพระเอกอันนั้นก็คือโอเคออกรบด้วยกันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็คู่นี้ไม่เคยแพ้ใครนะคะแต่ว่าในส่วนของละครก็แพ้ตั้งแต่ศึกแรกพ่อตายอีกต่างหากนะคะอันนี้เอ็ดหวานยังคาใจอยู่เอาจริงนะผ่านไม่ได้ <laughs> ผ่านไม่ได้จริงๆสำหรับฉากพ่อตายแล้วมีแล้วมีแม่ทัพเนาะอย่างเออเฟิงอิ่นกับทางด้านของแม่ทัพเฟยหงอยู่ด้วยกันนะคะแล้วพ่อพระเอกตายเนี่ยรับไม่ได้จริงๆ <laughs> ส่วนทางด้านของซ่งอี้เองนะคะซ่งอี้เป็นแม่ทัพที่โชคไม่ดีเลยนะคะออกศึกทีไรก็ต้องกระอักเลือดทุกทีแล้วก็ต้องพระเอกมาช่วยตลอดถือได้ว่าเป็นแม่ทัพที่มีสิบชีวิตถ้าไม่มีพระเอกนี่ก็ตายเรียบแหละเพื่อนๆ แล้วก็เธอนั้นเหมาะสมกับบทหญิงสาวผู้อ่อนโยนมากกว่านะคะดังนั้นก็เรียกได้ว่าหลายคนก็ติติ่งว่าเออมันไม่ใช่บทบาทของแม่ทัพหญิงนั่นเองค่ะอ้าวไม่เป็นไรนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยก็มาเน้นที่ตัวพระเอกเนาะเฉิงเหล่ยนะคะคือยังไงก็ตามเขามีแบบ airtime ตลอดเลยทุกเรื่อง อย่างเรื่องของเหนือสมรภูมิก็เขาก็เยอะมากแล้วก็เรื่องปีศาจราตรีเขาก็ยิ่งเยอะเรื่องปีศาจราตรีต้องชื่นชมเฉิงเหล่ยนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาแสดงอารมณ์เนี่ยเป็นสาม character ตัวละครด้วยกันเราก็ได้เห็นถึงความแบบเขาเรียกว่าความตั้งใจแล้วก็ความที่พยายามจะแยกแต่ละตัวละครแต่ละ character ให้ชัดเจนด้วยนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่เลยนั่นก็คือเรื่องปีศาจราตรีนั่นเองนะคะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาเนาะความดังมันก็ต้องตามมาด้วยข่าวลือด้านอื้อฉาวนิดๆหน่อยๆนะคะซึ่ง สำหรับพวกเราเราเข้าใจได้ดีมันเป็นข่าวโปรโมทเท่านั้นเองอย่างรูปภาพทางการตลาดความใกล้ชิดกันรูปภาพของเฉิงเหล่ยกับซ่งอี้นะคะจริงๆแล้วถ้าเรามองจริงๆเราจะได้จะรู้เลยว่าคู่นี้เขาไม่มีอะไรกันหรอกเขาทำงานนะคะแล้วก็โปรโมทแบบละครตามปกตินั่นเองแต่ว่าคนก็ดึงไปเนาะแล้วก็พยายามจะใส่สีตีไข่บนบทความข่าวแล้วก็อะไรต่างๆนานาตอนนี้เฉิงเหล่ยของพวกเรากลายเป็นแบบข่าวเนาะตามข่าวคือเป็นมือที่สามไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ยตลกมากเพื่อนๆค่ะอย่าไปหมกมุ่นเอออย่าไปหมกมุ่นมันไม่มีทางเป็นจริงได้นะคะเฉิงเหล่ยก็มีเรือกับโจเย่แข็งแรงมีเรือกับลู่อี้เสี่ยวแข็งแรงแข็งแรงก็คือเคมีมันดีมันก็ช่วยไม่ได้เพื่อนๆอืมอย่าไปคิดมากนะคะแต่ว่าก็เห็นใจเฉิงเหล่ยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายไปบ้างเพื่อนๆคำว่าจ่ายก็คือเวลาที่ชื่อเสียงมาเงินทองมาเยอะๆมันก็จะต้องมีแบบเออเรื่องข่าวอื้อฉาวนิดๆหน่อยๆมาแต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวเรื่องต่อไปเดี๋ยวเฉิงเหล่ยออกมากับคุณหวังชูรันน่ะเออเรื่องนี้ก็เคมีน่าจะดีงามมากๆเลยนะคะดังนั้นแล้วก็บางบางข่าวเราไม่ต้องไปหมกมุ่นวิพากษ์วิจารณ์คำรุนแรงอะไรเงี้ยไม่ต้องเพราะเรารู้อยู่แล้วทรงมันไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเอาล่ะค่ะก็เป็นว่าน้องหวังอิงลู่บ้างนะคะน้องหวังอิงลู่เองก็ได้ทรัพยากรดีๆนะก็ได้คู่กับพระเอกที่เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งของของแต่ละที่เช่นเดียวกันอย่างเฉินเฟยวี่นะคะก็กลับมาได้อย่างเขาเรียกอะไรกลับมาได้อย่างสมศักดิ์ศรีเนาะก็บทด้วยเป็นบทที่เอ่อที่เข้ากับตัวเขาได้ดีด้วยในบทของวาสนาของปลาเข็มนะคะและเดี๋ยวเราจะได้เห็นเฉินเฟยวี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะช่วงปลายปีนี้ที่คู่กับคุณดินลบาคุณเลอปาของพวกเรานะคะซึ่งก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นที่กิ๊ดกาดมากๆเลยนะคะคู่นี้แล้วก็มาทางด้านของหวังอิงลู่ในเรื่องสิบสองฉบับโอ้ยตายแล้วนะคะเอ็ดวานร้องไห้มีสิบสองตอนร้องไห้ไปเก้าตอนเพื่อนๆค่ะอีกสามตอนก็คือแบบเออนั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรนั่งดูแบบลุ้นเออตกลงเขาจะได้เจอกันไหมนะอะไรไหมนะ โอ้ยมันซึ้งมากเลยเพื่อนๆค่ะสิบสองฉบับอย่าลืมไปดูกันนะคะแนะนำสุดๆเล่นแสดงคู่กับคุณโจอี้หลันนั่นเองโจอี้หลันก็ตอนนี้เป็นลูกรักนะคะของทาง Tencent Video เนาะก็พยายามผลักดันโจอี้หลันสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันดังนั้นจะเห็นโปรเจกต์ใหม่ๆมากมายของคุณโจอี้หลันนะคะเพิ่มขึ้นมาก็แพลตฟอร์มก็เป็นเนาะเขาเรียกว่ามีหุ้นส่วนที่เป็นผู้มีอิทธิพลของวงการบันเทิงมีเงินหนาเงินถุงนะคะก็สามารถจะสร้างซีรีส์แล้วก็ป้อนได้เนาะอยากจะให้ใครแสดงก็ว่าไปส่วนเอเจนซี่เองก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหุ้นส่วนที่ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่เป็นผู้ที่แบบมีอิทธิพลในวงการบันเทิงไงไม่อย่างนั้นจะไปนั่งคือมีหน้าที่ไปนั่งกินข้าว <laughs> นั่งกินข้าวเชื่อมความสัมพันธ์เออดึงโปรเจกต์นี้มาให้เด็กฉันหน่อยซี่อะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็ไปนั่งเมานินทาเหล่าบรรดาเด็กในสังกัดอะไรก็ว่าไปค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วเดี๋ยวเราก็สนับสนุนผลงานต่อไปนะของคุณเฉิงเล่ยแล้วก็คุณหวังอิงลู่กันด้วยนะคะหวังอิงลู่นี่ก็มีหน้าตาคล้ายๆแบบเออดวงตามีความหวานเนาะหน้าตาเหมือนกับเออเซเว่นนะคะ เซเว่นในเวอร์ชันแก้มตอบก็คือน้องหวังอิงลู่นี่แหละ <laughs> ถ้าหวังอิงลู่มีแก้มเนาะมีแก้มขึ้นมาน่าจะคล้ายๆกับฐานซ่งอินเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพื่อนๆคิดเหมือนหวานไหมเอ่ยนะคะเอาละค่ะก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ